สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปดวงทั่วไปสำหรับชาววันอาทิตย์ค่ะ การงานการเงินความรักแล้วก็โชคลาภนะคะ คลิปนี้อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงวันสักนิดหนึ่งนะคะ เป็นช่วงวันที่ 21 ถึงวันที่ 5 มิถุนายนนะคะ21 พฤษภาถึง 5 มิถุนาค่ะ การทำคลิปมันล่าช้านิดนึงก็เลยต้องขออภัยมีการเปลี่ยนแปลงวันสักนิดหนึ่งนะคะ ก็มาดูกันนะคะ ชาววันอาทิตย์อาจจะไม่ตรงกับชาววันอาทิตย์บางท่านก็ต้องขออภัยณที่นี้ด้วยนะคะ ช่วงนี้ชาววันอาทิตย์ดูอารมณ์ตัวตนของคุณเหมือนกับว่ามีเวลาว่างมากขึ้นหรือเปล่าเอ่ยนะคะ มีเวลาอยู่กับครอบครัวมากขึ้นนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าสถานการณ์รอบด้านก็เป็นไปได้ หรือเกี่ยวข้องกับการงานของคุณก็เป็นไปได้นะคะ เพราะว่าเราเห็นว่าช่วงนี้ มีเวลาหยุดพักผ่อนนะคะ ให้กับคนในครอบครัวมากยิ่งขึ้นแล้วล่ะนะคะ โอเคค่ะ ส่วนการเงินค่ะนะคะ การเงินแน่นอนการเงินของคุณอะช่วงนี้อาจจะทรงๆหรือรายได้ที่เข้ามาน่ะ เขาเรียกว่ามองไม่ค่อยจะเจอนะคะ มองไม่ค่อยจะเจอเลยรายได้ช่วงนี้ที่เข้ามามันเงียบไปหมดเลยอะไรประมาณนี้นะคะ เห็นว่าตัวตนของคุณมองหาแล้วล่ะช่องทางลู่ทางหารายได้เสริมละนะคะ เพื่อให้ครอบครัวเหมือนกับว่า ไม่มีปัญหาอุปสรรคในเรื่องของค่าใช้จ่ายนะคะ เพราะเราเห็นอยู่แล้วว่ารายได้ของคุณช่วงนี้อาจจะทรงๆสักนิดนึงนะ มีเวลาหยุดอยู่กับบ้านด้วยล่ะนะคะ หรือถ้าคุณไม่ใช่มีเวลาหยุดอยู่กับบ้านก็ย่อมหมายถึงว่าโอเคชีวิตของคุณอะ เหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรว่างมากขึ้นนะคะ ว่างมากขึ้นผ่อนคลายมากขึ้น หรือเบาตัวมากขึ้นอะไรแบบนี้ก็เป็นไปได้นะคะ ส่วนในตำแหน่งเพื่อนคนรู้จักคนรอบข้างค่ะไม่ว่าคุณรอช่องทางการเงินจากใครก็ตาม คุณมองหาลู่ทางการเงินจากใครก็ตามนะคะ เรามองว่าคุณอาจจะมีคนรู้จักมาหยิบยื่นความช่วยเหลือให้คุณนะคะ คือหาช่องทางการเงินเรามองเป็นแบบนี้นะ หรือแม้แต่กระทั่งว่า เขาอาจจะ มีเรื่องราวนะคะที่ว่า บังเอิญนะคะคือลักษณะมีงานให้คุณอะไรแบบนี้ถ้าคุณรอคอยข่าวจากงานกับเขาอยู่นะหรือไหว้วานกันก็ได้หรือปรึกษากันก็ได้เพื่อนของคุณคนใกล้ชิดคุณทุกสิ่งนะคะที่อยู่รอบข้างคุณทุกคนนะคะ ให้คำปรึกษาได้ดีนะคะให้ความช่วยเหลือได้ดีทีเดียวนะคะคนรอบข้างนะคะส่วนตำแหน่งที่อยู่อาศัยค่ะ โอเคคนวันอาทิตย์คะช่วงนี้ให้ระมัดระวังปากเสียงระมัดระวังอารมณ์ด้วยนะคะ คือมันมีเรื่องราวนะความคิดเห็นแตกต่างกันภายในครอบครัวหรือเปล่าเอ่ยไม่ว่าคุณก็ถ้าคุณมีบุตรยิ่งแล้วใหญ่นะคะก็ขอแค่ระมัดระวังคุณกับบุตรกับลูก กับคนในบ้านหรือแม้แต่กระทั่งกับผู้ใหญ่ในบ้านก็เป็นไปได้ระวังปัญหาตรงนี้ที่ว่าความคิดเห็นแตกต่างไม่เข้าใจกันนะคะแล้วมันเหมือนกับว่าสภาวะของคุณอ่ะ เหมือนคุณก็ เถียงไปก็ไม่มีประโยชน์คิดเห็นแตกต่างคิดเห็นไปก็ไม่มีประโยชน์นะคะมันจะกลับกลายเป็น ความรุนแรงในครอบครัวซะมากกว่านะคะเรามองว่าช่วงนี้ชาววันอาทิตย์เรื่องในบ้านเนี่ยน่าจะมีปัญหาความขัดแย้งนะคะก็ขอแค่ว่าตั้งสติแล้วใจเย็นๆหันหน้ามาปรึกษาหารือกันดีกว่ามาใช้อารมณ์นะคะไม่ว่าคุณกับใครก็ตามนั่นแหละเราขึ้นว่ามองว่าเป็นเรื่องลักษณะภายในบ้านนะคะส่วน สิ่งที่อยู่ในใจของชาววันอาทิตย์ค่ะ คุณมีความคิดนะคะคุณมีความคิดคุณมีความฝันคุณอยากจะได้ชีวิตที่มั่นคงมากกว่านี้แล้วล่ะนะคะ อาจจะเป็นเพราะช่วงนี้สถานการณ์รอบด้านก็แย่ด้วยการงานก็มีปัญหานะคะ การงานก็มีปัญหาอีกต่างหากทำให้ตัวตนของคุณคุณอยากจะมองหาลู่ทางมองหาช่องทางหรือแม้แต่กระทั่งว่าคุณมีความคิดอะคุณอยากมองหาหรือคุณลองมองเห็นช่องทางแล้วแต่มันยังไม่ได้จังหวะเวลาเท่านั้นเองนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างช่วงนี้ชาววันอาทิตย์ค่ะเขาบอกมาว่าทุกอย่างคุณต้องแบบว่า ฝ่าฟันอุปสรรคแก้ไขปัญหาด้วยตัวของคุณเองคนเดียวเลยนะคะจะหาที่พึ่งก็ไม่ค่อยเจอสักเท่าไหร่ต้องลงมือทำเองทั้งนั้นเลยนะคะไม่ว่าปัญหายุมยิ้มปัญหาจุกจิกอะไรก็แล้วแต่คือตัวตนของคุณอะ มันเหมือนกับว่าคุณก็ต้องแก้ไขปัญหาด้วยตัวเองโดยเฉพาะ1ในเรื่องการเงิน2ในเรื่องของคนในครอบครัวนะคะคนในครอบครัวอาจจะเป็นเพราะว่า ยิ่งเรื่องของคนในครอบครัวแล้วเนี่ยยิ่งถ้าคุณเป็นเด็กแล้วเนี่ยคุณก็ต้องระมัดระวังสักนิดนึงอารมณ์ด้วยนะคะคุณอาจจะเกิดการขัดแย้งระหว่างผู้ใหญ่กับคุณก็เป็นไปได้ด้วยนะ ส่วนการงานค่ะแน่นอนแล้วล่ะบางคนนะคะ เหมือนกับว่าคุณน่ะ พักแล้วล่ะนะคะคุณอยากออกอะนะคะเรามองเห็นว่าคุณอยากจะออกจากงานละลองแค่หรือแม้แต่กระทั่งว่าบางคนออกมาแล้วก็เป็นไปได้ด้วยนะคะเพียงแต่ว่าเป็นจังหวะที่คุณรอคอยเท่านั้นเองว่าเมื่อไหร่งานใหม่ที่เราไปติดต่อจะติดต่อกลับมาอะไรแบบนี้แต่เขาบอกมาว่าถ้าคุณรอคอยในลักษณะแบบนี้คุณจะได้ข่าวดีนะคะสิ่งที่คุณรอคอยงานนั่นแหละรอคอยช่องทางการเงินนั่นแหละค่ะนะคะคุณจะได้ข่าวดีตรงนี้บางคนมีเรื่องราว เขาเรียกว่าอะไรดีเอ่ย บางคนมีเรื่องราวบางสิ่งบางอย่างนะคะที่คุณต้องคอยถามไถ่ทวงถามด้วยนะคะโดยเฉพาะอาจจะเป็นเรื่องของสภาวะการเงินก็เป็นไปได้นะถ้าคุณเคยให้ใครหยิบยืมเงินคุณไปหรือลักษณะที่ว่าคุณปล่อยกู้ นะคะอะไรแบบนี้เขาบอกมาว่าเป็นช่วงที่คุณต้องคอยทวงถามคอยจี้นะคะ คุณจะได้เงินตรงนั้นคืนกลับมานะคะถ้าคุณมีคนให้ยืมเงินนะคะมีธุรกรรมทางนั้นส่วนตำแหน่งของ ความรักค่ะ นะคะความรักสำหรับคนที่มีคู่อาจจะมีปัญหากันนะคะช่วงนี้นะ ก็ต้องเขาบอกมาว่าก็ต้องค่อยๆปรับความเข้าใจกันค่อยๆคุยกันอาจจะเป็นอะไรที่ คุณ ไปจี้เขามากไปไหมนะคะไปจ้องจับผิดเขามากเกินไปหรือเปล่าก็ต้องคอยเขาเรียกว่าเราเชื่อว่าทุกสิ่งทุกอย่างค่ะนะคะมันก็ต้องแบบว่าลดมานิดนึงหันหน้ามาปรับความเข้าใจกันซะดีกว่านะคะ ปัญหาอะไรมันจะไม่เกิดด้วยนะคะตรงนี้ ส่วน คนที่มีประเด็นค่ะนะคะคนที่มีประเด็นก็แน่นอนแล้วล่ะเราเชื่อว่าอย่างหนึ่งคุณน่าจะเจออุปสรรคปัญหาอะไรมาสักอย่างหนึ่งนะคะทำให้ตอนนี้คุณมองไม่เห็นหนทางออกแต่มันต้องเป็นลักษณะที่ว่าถึงคราวที่คุณต้องเลือกเดินแล้วอะชีวิตนะคะจะเลือก move on ไปหรือว่าจะเลือกรอคอยเขาอยู่อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับตัวคุณละแต่เรามองว่าอนาคตอะ คุณโฟกัสไปที่อนาคตซะมากกว่าคุณมองอนาคตของคุณซะมากกว่านะคะมันมีอะไรหลายสิ่งหลายอย่างที่คุณต้องทำช่วงนี้นะคะคนโสดก็เช่นกันค่ะคนโสดเราเชื่อว่าคุณก็น่าจะ เหมือนกับว่าคุณก็แอบรอคอยใครบางคนหรือเปล่าเอ่ยนะคะคนโสดของชาววันอาทิตย์นะเดี๋ยวค่อยมาเจาะลึกรายละเอียดกันค่ะว่าแต่ละเรื่องจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ความสุขความสำเร็จของคุณเหรอ เรามองว่าคุณอยากจะได้ความมั่นคงในชีวิตนะคะอยากจะมีเรื่องดีๆอยากจะให้ชีวิตราบรื่นอยากจะให้มันพ้นจุดตรงนี้ไปให้ได้เท่านั้นเองพ้นจุดช่วงนี้นะคะนี่คือความสุขความสำเร็จของชาววันอาทิตย์เดี๋ยวมาดูค่ะ นะคะว่า รายละเอียดแต่ละเรื่องของชาววันอาทิตย์จะเป็นยังไงบ้างนะคะ บางคนมีปัญหาออกจากงานมาแล้วนะคะ มีปัญหาออกจากงานมาแล้วแต่ยังมองไม่เห็นช่องทางลู่ทางว่าเอ๊ะตัวเองจะยังไงดีหรือแม้แต่กระทั่งว่าตัวเองกำลังขบคิดตัดสินใจอยู่ก็เป็นไปได้นะคะว่าตัวเองจะเดินดำเนินไปทิศทางไหนดี บางคนมีเรื่องของการพักงานมาแล้วนะคะหรือแม้แต่กระทั่งว่าถ้ายิ่งทำธุรกิจส่วนตัวงานของคุณก็นิ่งแน่นอนนะคะงานของคุณช่วงนี้มันอาจจะ เข้าข่ายในลักษณะว่าทรงๆนิ่งๆนะ ยังได้ยังแบบว่าไปแบบเรื่อยๆแต่มันไม่มีอะไรที่แบบว่า มันดีอะค่ะนะคะมันดีมันก็ต้อง มันต้องบอกว่าใช้เวลาช่วงนี้แหละต้องทำใจสักนิดหนึ่งชาววันอาทิตย์คุณทำใจนะคะ แต่บางคนมองหาช่องทางลู่ทางให้กับชีวิตของตัวเองแล้วนะในเรื่องของการงาน มันมีอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะที่ทำให้คุณเหมือนกับว่าคุณละล้าละลังตัดสินใจอยู่ว่าคุณจะทำต่อไปดีไหมนะคะหรือแม้แต่กระทั่งว่าคุณอาจจะอยากจะผันตัวเองเราเชื่อว่าคุณอยากจะผันตัวเองยิ่งคนทำงานในองค์กรหรือทำงานบริษัทนะคะมีความคิดที่อยากจะผันตัวเองอาจจะอยากจะมาจับธุรกิจหรือทำงานอาชีพอิสระของตัวเองแล้วล่ะแต่มันอยู่ในห้วงเวลาที่คุณขบคิดตัดสินใจเท่านั้นเองว่าคุณกลัวว่าคุณจะทำงานแบบว่าไปรอดหรือไม่รอดยังไงเท่านั้นนะคะ การงานของชาววันอาทิตย์ก็ต้อง ถ้าใครยังไม่เกิดปัญหาตรงนี้นะคะเขาก็บอกมาว่าเป็นช่วงที่การงานอาจจะนิ่งๆเงียบๆสักนิดนึงนะคะ ปัญหามันก็เป็นปัญหาเดิมๆนะคะแต่เรามองว่าคุณน่าจะหยุดแล้วล่ะน่าจะพักงานหรือแม้แต่กระทั่งว่าเป็นช่วงพักงานก็เป็นไปได้ นะคะเป็นช่วงว่างจริงๆอ่ะ เป็นช่วงใช้เวลานะคะตัดสินใจนะคะเท่านั้นเองในทิศทางการทำงานของตัวเองว่าอนาคตจะไปยังไงนะคะบางคนเกิดการเปลี่ยนแปลงมาทีนี้แล้วล่ะนะคะว่าคุณจะเริ่มต้นตัวเองขนาดไหนอะไรยังไงไปในลู่ทางไหนนะคะแต่เราเชื่อว่าเดี๋ยวช่องทางทางออกของคุณต้องมีนะคะก็บอกว่าเดี๋ยวคุณน่าจะได้เริ่มโอกาสเริ่มต้นใหม่นะคะเริ่มต้นใหม่บางคนอาจจะเริ่มต้นในทิศทางที่ว่าจับธุรกิจของตัวเองหรือหารายได้เสริมหรือหามองช่องทางอยู่นะคะเพียงแต่ว่าเป็นช่วงรอคอยคำตอบเท่านั้นเองนะคะรอคอยจังหวะด้วยนี่คือทิศทางการงานของชาววันอาทิตย์ค่ะ มาดูการเงินของชาววันอาทิตย์นะคะ บางครั้งบางคราวนะคะ เราเห็นว่า คุณมีเขาเรียกว่าอะไรเลย คุณมีภาระหน้าที่เยอะแยะไปหมดเลยนะคะภาระของตัวตนของคุณนั่นแหละหรือแล้วแต่ก็ภาระของลูกด้วยยิ่งบางคนมีลูกเรามองเห็นว่าภาระของลูกด้วยนะคะการเงินอาจจะเขาเรียกว่า อาจจะติดขัดบ้างช่วงนี้นะคะก็ต้องให้แบบว่าเขาบอกว่าก็จะพยายามประคับประคองแหละค่ะนะคะให้มันไปตลอดให้มันพ้นเดือนนะคะ บางครั้งเห็นว่าคุณอยากจะ ทำเรื่องด้วยนะ ทำเรื่องไปยื่นขอกู้หรืออะไรหรือขอหยิบยืมไว้วานใครสักอย่างหนึ่งด้วยนะคะของชาววันอาทิตย์ แต่ถ้าใคร มีคนอื่นที่เคยยืมเงินคุณไปแล้วหรือคุณไปให้เขายืมเงินนะคะเขาบอกมาว่าก็ต้อง ทวงถามนิดนึงนะคะแต่ถ้ายังไม่ได้ให้ยืมคุณดูตัวเองด้วยนะว่าสถานภาพของคุณน่ะ มันโอเคหรือเปล่านะคะ ว้าวแต่ยังไงก็ตามนะคะเขาบอกว่าการเงินของชาววันอาทิตย์อ่ะช่วงนี้คุณใช้จ่ายอย่างประหยัดจริงๆคุณใช้จ่ายมัธยัสถ์จริงๆนะคะก็ยังพอมีผ่านพ้นไปได้แหละถึงว่ามันจะมีปัญหาอะไรก็ตามหรือแม้แต่ทั้งว่าพอได้ออกมาเนี่ย ภาระของคุณมีเยอะก็ตามนะคะแต่ทุกสิ่งทุกอย่างเขาก็บอกมาว่า มันน่าจะผ่านพ้นได้นะคะ มันเพียงแต่ว่าชาววันอาทิตย์คุณ เหมือนกับว่า คุณรอเงินจากส่วนไหนด้วยนะคะคุณรอเงินจากส่วนไหนอยู่เอ่ยจากส่วนที่คุณไปหยิบยื่นความ ขอความช่วยเหลือหรือไปยื่นกู้หรืออะไรก็แล้วแต่อันนี้คุณก็รอด้วยตรงนั้นหรือแม้แต่กระทั่งว่าคุณเครียดคุณวิตกกังวลว่าเงินที่เคยที่จะเก็บนะคะที่จะเก็บเพื่ออนาคตเพื่อลูกเพื่อนู่นเพื่อนี่นั่นทำไมช่วงนี้มันมีแต่ปัญหานะคะบางคนมีเรื่องของ ค่าใช้จ่ายเยอะแยะไปหมดค่าใช้จ่ายเด็กค่าใช้จ่ายการศึกษาเล่าเรียนนะคะตรงนี้เขาก็บอกมาว่าเป็นช่วงที่ชาววันอาทิตย์เหนื่อยหน่อยนะแต่ทุกอย่างมันก็น่าจะผ่านพ้นไปได้นะคะเพราะว่าชาววันอาทิตย์ช่วงนี้ใช้จ่ายอย่างประหยัดมากๆนะคะ บางคนถึงเริ่มมองหาธุรกิจของตัวเองแล้วอะนะคะเริ่มอยากจะทำอะไรเป็นของตัวเองแล้วนะคะตรงนี้ โอเคค่ะเดี๋ยวมาดูนะคะว่าโชคลาภของชาววันอาทิตย์ช่วง21ถึงวันที่5มิถุนาจะมีบ้างไหมนะคะ21พฤษภานะคะ มาดูโชคลาภคุณจะ มาจากช่องทางไหน โอ้ทุกสิ่งทุกอย่างมาจาก น้ำพักน้ำแรงคุณล้วนๆเลยนะคะชาววันอาทิตย์ เขาบอกว่า บางคนนะคะ เหมือนกับว่า อยากจะได้ทรัพย์สินอะ เราเห็นว่าคุณอยากจะได้ยวดยานพาหนะหรือเปล่านะคะเพื่อ มาใช้ในครอบครัวนะคะหรือมาทำธุรกิจในครัวเรือนก็ได้เพื่อให้ชีวิตครอบครัวอยู่ดีมีสุขมากกว่านี้ก็ได้แต่เนื่องด้วยภาระค่าใช้จ่ายคุณเยอะนะคะเรามองเห็นว่าภาระค่าใช้จ่ายคุณเยอะจริงๆนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้น มันมีอะไรที่บ่งบอกได้ว่าชาววันอาทิตย์คุณอยากจะ ได้รถอยากจะมียวดยานพาหนะนะคะเพื่ออยากจะให้ครอบครัวนี้สบายขึ้นนะคะจะเดินทางไปไหนก็โอเคไม่ต้องไปวุ่นวายกับคนอื่นอะไรประมาณนี้ด้วยนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราเชื่อว่า มันเหมือนกับว่าถ้าคุณได้ไปแล้วนะคะคุณก็ต้องระมัดระวังด้วยนะคะระมัดระวังในเรื่องของค่าใช้จ่ายนะคะ บางคนมีเรื่องของการกู้ด้วยนะ โอเคค่ะโชคลาภมาจากน้ำพักน้ำแรงของชาววันอาทิตย์ทั้งนั้นเลยนะคะถ้าจากการเสี่ยงโชคมองไม่เห็นแต่ถ้าเป็นโชคหรืออะไรจริงๆอาจจะมีเรื่องราวขอความช่วยเหลือขอไหว้วานนะคะหรือแม้แต่กระทั่งว่าคนในครอบครัวให้คำปรึกษาคุณได้คนในครอบครัวนะคะผู้ใหญ่ในครอบครัวนั่นแหละค่ะนะคะอาจจะให้ความช่วยเหลือคุณก็เป็นไปได้นะบางคนอยากจะได้รถนะคะ แต่ถ้าช่วงนี้มันเหมาะไหมเราก็มองว่า ไม่ค่อยอาจจะไม่ใช่จังหวะของคุณดีกว่านะคะยังไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่บางคนน่ะติดต่อแล้วล่ะนะคะ ติดต่อลู่ทางติดต่อเจรจานะคะช่องทางอะไรละเพื่ออยากจะได้สักอย่างหนึ่งนะคะ อยากจะได้ทรัพย์สินต้องใช้คำว่าทรัพย์สินดีกว่าเนาะ บางคนจับธุรกิจบางคนอยากจะเริ่มต้นงานอะ ธุรกิจออนไลน์นะคะ แต่ถ้าใครอยากจะเริ่มต้นงานธุรกิจออนไลน์คุณก็ลองเริ่มต้นดูได้นะคะเผื่อคุณอาจจะได้โชคทางธุรกิจเกี่ยวกับออนไลน์ก็เป็นไปได้เพราะธุรกิจออนไลน์รู้สึกว่ามาหาคุณแล้ว นะคะโอเคค่ะเดี๋ยว มาดูกันนะคะ ว่าความรักของชาววันอาทิตย์ค่ะ เปิดความรักแบบคร่าวๆนะคะความรักไม่ได้เจาะจงแล้วล่ะ น่าจะอยากจะให้ไปฟังความรักจริงๆก็ราศีแล้วก็ธาตุนะคะ จะมาบอกแบบคร่าวๆ มาดู คนมีคู่ก่อน อันนี้ก่อน โอเคความรักของคนมีคู่ครองนะคะ มีครอบครัวเป็นยังไงบ้างเอ่ยชาววันอาทิตย์ ราบเรียบราบรื่นหรือเปล่าเดี๋ยวขอดูว่าใช่ไหม โอเค โอเคค่ะชาววันอาทิตย์เรามองว่าความสัมพันธ์ในครอบครัวของคุณน่ะมันราบเรียบราบรื่นนะคะอาจจะเป็นเพราะว่าคุณมีภาระหน้าที่อ่ะคุณไม่ได้มาสนใจเรื่องของความรักแบบหนุ่มสาวแล้วอ่ะนะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งบางคู่เราเห็นว่าอยู่กันเพราะเป็นครอบครัวด้วย นะคะคือตอนเนี้ยปัญหาหยุมหยิมในครอบครัวมันมีอยู่แล้วล่ะนะคะแต่มันเหมือนกับว่าคุณก็พยายามประคับประคองอ่ะนะคะให้ครอบครัวของคุณให้ความรักของคุณมันก็สงบไม่อยากจะมีปัญหาอะไรละแต่สภาพจิตใจของคุณเราเชื่ออยู่อย่างหนึ่งว่าทุกวันนี้คนที่มีครอบครัวนะคะเหมาะโฟกัสไปเรื่องของภาระหน้าที่มาซะส่วนใหญ่ไม่ค่อยเน้นเรื่องของความรักแล้วนะคะความรักคือเบื่อละไม่เอาละนะคะไปจริงจังในเรื่องของภาระหน้าที่ความรับผิดชอบหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะคะมีอะไรต้องคิดมากมายมีปัญหาต้องตามแก้ไขมากมายในชีวิตประจำวันของคุณกับเขานะคะแต่เราก็มองว่าไม่น่าจะมีอะไรที่ว่า แย่นะคะเรามองว่าไม่มีอะไรที่น่าจะแย่มากๆนะคะ มันเป็นอะไรที่ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขามันก็น่าจะโอเคค่ะนะคะน่าจะรักกันดีนะคะเพียงแต่ว่าช่วงนี้ไม่ได้มานั่งสนใจอะไรมากมายแบบความรักหนุ่มสาวอะไรตรงนั้นอ่ะมันไม่มีในใจของคุณละมันมีความรักแบบครอบครัวมันมีความรักแบบภาระหน้าที่เท่านั้นเองนะคะนี่ก็คือคนที่มีครอบครัวนะเดี๋ยวมาดูนะคะคนที่ มีประเด็นค่ะ คนที่มีประเด็นจะเป็นยังไงบ้างนะคะ อยู่ได้เขาบอกว่าคนที่มีประเด็นคุณเพิ่งจบกับความรักมาที่แบบว่าคุณยังไม่ทันตั้งตัวอะไรเลยอ่ะที่ความรักของคุณกับเขานะคะมันล้มทั้งยืนเลยจริงๆทั้งที่ตัวคุณกับเขาเนี่ยเคยเราเชื่อว่าคุณเคยคิดจะอยู่กินกันกับเขาหรือสร้างอนาคตร่วมกันหรือสร้างครอบครัวด้วยกันนะคะแต่ทางนี้ทางนั้นมันต้องเลิกกันอะแล้วเราก็เชื่อว่าเลิกแบบ กระทันหันด้วยนะคะชาววันอาทิตย์ ช่วงนี้เขาบอกมาว่าชาววันอาทิตย์คะ คุณเริ่มเอาใจใส่ตัวเองแล้วอะคุณพยายามเขาเชื่อว่าคุณพยายามไม่สนใจอะไรแล้วนะคะคุณพยายามเอาใจใส่ตัวเองแล้วมองเห็นคุณค่าของหัวใจตัวเองแล้วนะคะอาจจะเป็นเพราะว่าคุณคิดได้อะว่าถึงแม้ว่าวันข้างหน้าจะมีเหตุอะไรก็ตามยังไง ก็ตามทีเขาจะกลับเข้ามาในชีวิตยังไงก็ตามทีแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันมีเรื่องของคนรอบข้างในครอบครัว นะคะคือไม่เห็นด้วยแล้วล่ะในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะ มันมีเรื่องของการเอาชนะขึ้นกันมาด้วยซึ่งกันมาด้วยค่ะนะคะ แล้วอีกทั้งเรื่องของคนในครอบครัวแหละที่ทำให้เป็นปัญหาใหญ่เลยนะคะที่ยังมองไม่เห็นช่องทางมองไม่เห็นลู่ทางนะคะว่าจะ กลับเข้ามาในชีวิตยังไงนะคะทุกวันนี้ชาววันอาทิตย์คุณบอกว่า โอเคคุณจะพยายามเลือกเดินเลือกโฟกัสวันข้างหน้าแล้วล่ะมันมีทางเลือกให้คุณเลือกละนะคะ คือสิ่งที่หนักๆคุณก็เจอมาแล้วนะต่อไปนี้คุณจะเจออะไรคุณก็เหมือนกับว่าคุณไม่แคร์แล้วไม่มีอะไรจะเสียมากกว่านี้ไม่มีอะไรที่ต้องมานั่งเสียใจมากกว่านี้แล้วล่ะนะคะ คือเลือกอนาคตวันข้างหน้าของตัวเองซะดีกว่า ถ้ามีใครกลับเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะเขาบอกมาว่าถ้ามีใครกลับเข้ามาในชีวิตของคุณก็ต้องเป็นการกลับมาแบบว่าตกลงกันชัดเจนนะคะคือมีข้อสัญญากันเลยล่ะว่าชัดเจนนะคะไม่เอาความรักแบบว่ารักๆเลิกๆความรักแบบไปไปมามา ไปไปหายหายไปไปมามาอะไรแบบนั้นแล้วมันมีอะไรที่คุณต้องตัดสินใจแล้วนะคะขอความชัดเจนหรือแม้แต่กระทั่งว่า ชาววันอาทิตย์สำหรับคนที่มีประเด็นคนที่จบมาแบบปุบปับฉับพลันเนี่ยเราก็เห็นว่าคุณก็อาจจะรอเขามาตกลงมาเคลียร์อะไรที่มันค้างคาใจกันก็เป็นไปได้นะคะเพื่อตัวเองจะได้ move on ไปวันข้างหน้าสักทีนี่ก็ คือความรักสำหรับคนที่มีประเด็นนะ มันมีอะไรหลายสิ่งหลายอย่างที่ทำให้ชาววันอาทิตย์มีบทเรียนในชีวิตนะคะมันมีเรื่องราวของคนอื่นเข้ามาแทรกเนี่ยมันขึ้นมาสองรอบเลยว่าเป็นคนรอบข้างคนในครอบครัวเข้ามาแทรกในความสัมพันธ์กับคุณกับเขานะคะทำให้คุณ เหมือนกับว่า คุณพยายามอะเราเชื่อว่าคุณพยายาม move on อะนะคะคุณเหมือนกับคุณรู้อยู่แล้วว่าระหว่างคุณกับเขามันมองไม่เห็นความเป็นไปได้ที่จะกลับเข้ามาหากันได้กลับเข้ามาจุนติดกันได้เพราะว่ามันมีเรื่องของผู้ใหญ่มันมีเรื่องของคนในครอบครัวที่ไม่เห็นด้วยนะคะตรงนี้ทำให้คุณก็พยายามจะปล่อยแล้วล่ะพยายามมองอนาคตเพื่อตัวเองแล้วล่ะพยายามอยู่ได้ละนะคะนี่ก็คือ พยายามอยู่แบบคนเดียว ไม่ใช่พยายามอยู่ได้เชื่อว่าคุณก็ยังมีใจแหละยังเสียใจนะคะแต่คุณมีบทเรียนเท่านั้นเอง มาดูคน เดี๋ยวมาดูคนโสดนะคะว่าจะเป็นยังไงบ้างนะคะคนโสดชาววันอาทิตย์นะคะ จบมาเจ็บๆนะคะชาววันอาทิตย์บาดแผลยังเต็มตัวเลยบาดแผลยังเต็มหัวใจคุณเลยค่ะนะคะทั้งที่ตัวคุณน่ะ เหมือนกับว่า พยายามแล้วทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อเขานะคะไม่ว่าจะพยายาม เป็นฝ่ายรองรับอารมณ์หรือพยายามเป็นฝ่ายที่เขาเรียกว่าอะไรทำทุกสิ่งทำทุกอย่างนะคะคือแบ่งรับแบ่งสู้เพื่อเขามาตลอดนะคะปล่อยให้เขาเหนือใจของคุณไปอะไรประมาณนี้แต่สิ่งที่คุณได้รับกลับคืนมาก็คือบาดแผลเต็มหัวใจของคุณนั่นแหละนะคะแต่เขาบอกมาว่า ตอนนี้ชาวโสดวันอาทิตย์คุณก็รู้แล้วล่ะนะคะว่าอะไรเป็นอะไรมันเหมือนกับคุณเริ่มรู้แล้วว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันน่าจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะเริ่มทำใจได้แล้วเริ่มยอมรับได้แล้วนะคะ ชาวโสดไปจับโป๊ะอะไรได้มาก็ไม่ทราบได้นะคะ มันถ้าไม่คุณเริ่มปล่อยวางแล้วอะ เสียใจก็เสียใจแต่ต้องปล่อยวางอะค่ะนะคะอาจจะเสียใจมานานแล้วอาจจะแบบมีความทุกข์มานานแล้วแต่ตอนนี้เริ่มคิดได้แล้วว่าตัวเองอะต้องอยู่ให้ได้เริ่มพักใจปล่อยวางในเรื่องราวของความรักนะคะอยู่ดีมาทำมีอะไรมาทำให้คุณฉุกคิดก็เป็นไปได้นะว่าโอเคสิ่งที่คุณทำไปมันไม่ได้อะไรกลับคืนมาน่ะนะคะคุณก็เลยเริ่มปล่อยวางในเรื่องราวของความรัก คือ พยายามดีกว่าต้องใช้คำว่าพยายามปล่อยวางนะคะ เดี๋ยวมาดูนะคะ โอ้ มีคนเข้ามาค่ะนะคะชาววันอาทิตย์มีคนเข้ามาหาคุณด้วยนะ แต่เขาบอกมาว่าชาวโสดคุณระวังตัวนะคะคุณยังไม่ค่อยกล้าเปิดใจซะเต็มร้อยซะทีเดียวนะคะ อาจจะเป็นคนมีอายุก็ได้หรืออาจจะเป็นคนไกลก็ได้ด้วยมันมีอะไรที่ทำให้คุณยังไม่ตัดสินใจเร่งด่วนนักหรอกนะคะเพราะคุณไม่อยากเจอปัญหาความรักอ่ะเหมือนคุณถอดใจเรื่องราวของความรักไปแล้วนะคะ เดี๋ยวขอดูหน่อยนะคะ มีคนเข้าหาตัวตนของคุณค่ะแต่ตอนนี้ชาววันอาทิตย์คุณสนใจฝักใฝ่แต่เรื่องการทำมาเรื่องชีวิตของคุณเต็มๆเลยเรื่องฐานะการเงินของคุณเต็มๆเลยเรื่องของความรักมันเหมือนว่าคุณปิดกั้นหัวใจของตัวเองก่อนนะคะระแวงด้วยระวังด้วยแล้วอีกทั้ง อยากจะได้ความสำเร็จนะคะเราเชื่อว่าคุณอยากจะได้ความสำเร็จในชีวิตในเรื่องของหน้าที่การงานการเงินโดยตรงเลยนะคะไม่ได้หมายความว่าคุณ แต่เราเห็นว่าบางครั้งบางคราวชาววันอาทิตย์ ถ้าจะบอกว่าคุณรอคอยคนเก่ากลับมาเรามองไม่เห็นเรามองว่าคุณจะปล่อยวางซะมากกว่านะคะเรามองว่าคุณรอคอยความสำเร็จในชีวิตมากกว่าปิดกั้นตัวเองนะคะมีโอ้ชัดเจนมากๆคุณอยู่ได้ค่ะชาววันอาทิตย์คุณหาความสุขด้วยโลกของด้วยตัวของคุณเองได้คุณเหมือนกับว่าฉันพยายามอยู่ได้ด้วยตัวเองแล้วล่ะตอนนี้ฉันขอมีชีวิตเพื่องานเพื่อเงินอย่างเดียวนะคะความสุขอะไรก็แล้วแต่หามาด้วยน้ำพักน้ำแรงของตัวเองหามาด้วยตัวเองหาด้วยการจากที่ว่าตัวเองกระทำนะคะนี่ก็คือเรื่องราวคนโสดชาววันอาทิตย์นะคะโดยที่ไม่ยอมเปิดใจให้ความรักครั้งใหม่นะ ระวังตัวด้วยค่ะนะคะ เขาบอกมาว่าไม่ว่าคุณจะเจออุปสรรคอะไรมาก็ตามทีนะคะในตำแหน่งการงานการเงินนะคะความรักของคุณเนี่ยนะคะเขาบอกมาว่า ช่วงนี้ชาววันอาทิตย์คุณก็ต้องลุยค่ะสะสางปัญหาอะไรไปซะนะคะแก้ไขปัญหาเดี๋ยวอะไรมันจะดีขึ้นเดี๋ยวจะมีคนเพื่อนร่วมคนรู้จักคนใกล้ตัวนะคะจะให้ความช่วยเหลือคุณนะคะให้คำปรึกษาคุณ เพราะว่า เรามองว่าถ้าไม่ใช่คนรู้จักคนใกล้ตัวนะคะก็เป็นใครก็ได้ที่คุณไว้วางใจหรือเป็นคนที่เขาพร้อมหยิบยื่นความช่วยเหลือคุณนะคะคุณรอคอยงานตรงไหนคุณรอคอยช่องทางหาเงินตรงไหนคุณก็ได้ตรงนั้นด้วยนะคะแต่ส่วนเรื่องของความรักเป็นอะไรที่เขาบอกว่าคุณพักใจจริงๆนะคะคุณพักใจในเรื่องราวของ เขาเรียกว่าอะไรดีเอ่ย ในเรื่องราวของหัวใจสำหรับคนที่มีประเด็นแล้วก็คนที่โสดนะคะเขาบอกว่าเป็นช่วงที่ว่าคุณค้นพบอยากจะค้นหาตัวเองนะคะอยากจะรู้ว่าตัวเองต้องการอะไรกันแน่ในชีวิตนะคะนี่คือบทสรุปของชาววันอาทิตย์ค่ะ นะคะโอเคคลิปนี้ของชาววันอาทิตย์ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะคะ รักษาสุขภาพกันนิดนึงนะคะ ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ